เพจผู้แปลเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหาร
ชิวๆน้อยรอข้าด้วยสิ
โอ้ย
อย่ามาหัวเราะนะ ไม่แปลกใจเลยที่ผู้คนถึงบอกกันว่าต้องไปให้ถึงขอบเขตเทวะจึงจะสามารถควบคุมปีกทั้งสองได้อย่างเต็มที่ ตอนนี้ข้าต้องพยายามอย่างมากจึงจะควบคุมมันได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
คนหรือ พวกเขาเป็นใครกัน
หนุ่มน้อยฝึกบินคนเดียวมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ขอบเขตศักดิ์สิทธิ์งั้นหรือ เยาวชนกลุ่มนี้ก็ล้วนแต่อยู่ขอบเขตจิตวิญญาณขึ้นไปกันทั้งนั้นหรือว่าพวกเขาคือคนที่จะเข้าร่วมในการประลองครั้งใหญ่ระหว่างอาณาจักรกัน เปลี่ยนจากประเทศเป็นอาณาจักรนะครับ อาจารย์ใหญ่ทำไมชายผู้นี้จึงไม่สามารถบินได้ล่ะครับทั้งที่มันง่ายมากแท้ๆ
เขาไม่มีใครสอนบินก็ยังพอบินได้บ้างแล้วแล้วพวกเจ้าล่ะหากไม่มีข้าสอนพวกเจ้าจะบินกันได้ไหม นี่มันก็เริ่มค่ำกันแล้วด้วยเรามาพักอยู่ที่นี่กันสักคืนเถอะ พรุ่งนี้ค่อยออกเดินทางต่อ
กลิ่นหอมดีจัง อยากกินงั้นหรือถ้าอยากกินข้าแบ่งให้ก็ได้นะ ขอบคุณมากหนุ่มน้อย จิ๊ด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  ว้ายน่ารักจัง สวรรค์เจ้าตัวเล็กนี่จะน่ารักเกินไปแล้ว เจ้าช่วยขายให้ข้าได้หรือเปล่าขอโทษด้วยแต่เจ้าตัวเล็กนี่คือสหายข้าข้าไม่มีทางขายมันเด็ดขาด อย่าทำแบบนี้สิเนื้อพวกนั้นเป็นของพี่สาวนะ เดี๋ยวข้าย่างให้เจ้าทีหลังเอง ชายคนนั้นสามารถทนการเย้ายวนของเนื้อย่างได้ ข้าอยากรู้จริงๆว่าเขาเป็นคนแบบไหนกัน พี่ชายเชิญเลย ขอบคุณ ข้าเฉินหนานจากอาณาจักรหลอเย่จันทาร่วงโรย แล้วน้องชายล่ะ เฟิงฮาวจากอาณาจักรซีหลาน เจ้าตัวเล็กน่ารักมาหาพวกเราสิ พวกท่านคงจะเดินทางไปที่เมืองหลวงของอาณาจักรเพื่อเข้าร่วมการประลองระหว่างอาณาจักรสินะ น้องเฟิงเองก็ด้วยไม่ใช่หรือเช่นนั้นเราไปด้วยกันเถอะ เขาอยู่ขอบเขตเทวะอาณาจักรอวัยวะภายในขั้นที่สองได้ตั้งแต่อายุยังน้อย และน่าจะแข็งแกร่งที่สุดในบรรดา10 คนที่มาด้วยกัน หากได้ประลองกับเขาข้าคงจะได้ประโยชน์กลับคืนมาบ้าง อาณาจักรหรอเย่เป็นอาณาจักรระดับสูง และพี่เฉินหนานเองก็เป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะของอาณาจักรของท่าน ดังนั้นเฟิงห่าวจึงมีคำขอเล็กน้อย ฮ่าฮ่าฮ่าน้องเฟิงสุภาพจริงๆ ข้าเองก็กินเนื้อย่างของเจ้าไปแล้วด้วย หากไม่เกินตัวเกินไปข้าจะช่วยเจ้าเอง ข้าต้องการแลกเปลี่ยนวรยุทธ์กับพี่เฉิงหนานเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของตัวเอง น้องเฟิงเจ้าเอาจริงงั้นหรือ จากที่ข้าดูเจ้าอยู่แค่ขอบเขตจิตวิญญาณขั้นต้นเองนะ หากประลองกันเจ้าไม่คิดว่าจะเป็นการรังแกอยู่ฝ่ายเดียวหรอกหรือ ไม่เป็นไรตัวข้านั้นทนทายาทอยู่แล้ว แม้จะเป็นการรังแกอยู่ฝ่ายเดียว แต่ข้าก็ต้องการประลองอยู่ดี ก็ได้ข้าจะพยายามกดข่มขอบเขตไว้ที่ขอบเขตจิตวิญญาณแล้วกัน เช่นนั้นเรามาประลองกันตามที่เจ้าต้องการเลยเถอะ พี่เฉิงหนานโปรดชี้แนะด้วย ด้วยความยินดีน้องเฟิง อาจารย์ใหญ่เฉิงหนานเป็นอัจฉริยะที่ได้รับทรัพยากรทั้งหมดของอาณาจักรเรา และยังเป็นถึงผู้เข้าชิง3อันดับแรกในการประลองครั้งนี้ด้วย การที่ไปประลองกับเด็กหนุ่มนิรนามคนนั้น จะไม่เป็นการรังแกอยู่ฝ่ายเดียวหรอกหรือครับ
ฮ่าฮ่าข้าคงจะบอกไม่ได้
น้องเฟิงรับนี่ไป หมัดสายฟ้า ขอบเขตจิตวิญญาณขั้นต้นแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ได้ยังไงกัน อาจารย์ใหญ่เฟิงห่าวอยู่แค่ขอบเขตจิตวิญญาณขั้นต้น แต่เหตุใดพลังหมัดของเขาจึงรุนแรงเช่นนั้นล่ะครับ
ฮู้ฮู้อย่าดูถูกเจ้าหนูนั่นเพียงเพราะเห็นว่าเขาอยู่ขอบเขตจิตวิญญาณขั้นต้นเชียวล่ะ จากที่ข้าดูดูเหมือนว่าเขาจะหลอมรวมกับยี่จิงแล้ว
ไม่นับไม่นับเมื่อครู่นี้ข้ายังไม่พร้อม มาลองใหม่อีกครั้ง ได้เลยพี่เฉิงหนาน โปรดอย่าลังเลที่จะสั่งสอนข้า หมัดเปลวเพลิง หมัดสายฟ้า
เห็นได้ชัดว่าเจ้าหนูนี่นั้นไร้คุณสมบัติ นี่เขาฝึกมาแบบไหนกัน เขาถึงสามารถประลองกับอัจฉริยะอย่างเฉิงหนานได้อย่างสูสีเช่นนี้
น้องเฟิงขอให้โชคดี พี่เฉิงหนานท่านก็เช่นกัน อีกครั้ง
เด็กคนนั้นยังไม่รู้แม้แต่วิธีบินเลยด้วยซ้ำแต่เขากลับสู้กับเฉิงหนานได้อย่างสูสีเช่นนี้ เขามันสัตว์ประหลาดชัดๆ
ไม่ใช่หรอก เป็นเพราะเฉิงหนานกดข่มขอบเขตไว้ที่ขอบเขตจิตวิญญาณมาโดยตลอด เขายังไม่ได้ใช้พลังเต็มที่เลย ช้าก่อน น้องเฟิงเจ้าไม่อยากสู้แล้วงั้นหรือ มันน่าเบื่อจะตายที่พี่เฉิงหนานยังกดข่มขอบเขตไว้เช่นนั้น โปรดใช้พลังอย่างเต็มที่แล้วมาสู้กันเถอะ ฮ่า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 ดี ข้าเองก็คิดเหมือนกันกับเจ้าเลย ในเมื่อน้องเฟิงเป็นคนริเริ่มเชิญชวนข้าเอง ข้าเฉิงหนานก็จะใช้พลังอย่างเต็มที่เพื่อสู้กับเจ้าเอง สมกับเป็นขอบเขตเทวะอาณาจักรอวัยวะภายในขั้นที่สอง เช่นนั้นข้าคงจะต้องเอาด้วย
นั่นมันบ้าอะไรวะน่ะ สวรรค์เขาเป็นสัตว์ประหลาดงั้นหรือ
น่าสะพรึงมาก
เด็กคนนี้เป็นสัตว์ประหลาดชนิดไหนกัน
เพจผู้แปล เด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหาร อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ